Honda Civic FB ราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท รายละเอียดของเขาเป็นยังไง ไปดูกัน เริ่มกันที่ไฟหน้านะครับ ดูไฟหน้าจะเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ สวยๆ มีไฟตัดหมอกคู่หน้าให้ ดูสีหน่อย ดูสีหน่อย ดูฝากระโปรงสีเดิมนะครับ สีเดิมจากโรงงานเลยนะครับ มาเดี๋ยวผมพาไปดูห้องเครื่องกันก่อนละกัน ก่อนที่ไปอื่น สักครู่ครับ มาดูกันที่ห้องเครื่องก่อนละกันนะครับ อยากนำเสนอเนาะ ดูที่หัวน็อตนะครับ อ่า สวยๆ ใสๆ แก้มด้านซ้ายเนียนๆนะครับ คานนะครับ ไม่มีเบี้ยวนะครับ ดูกลมเนียนๆกันเลยนะครับ ต้องบอกเลยคันนี้ รถได้มาค่อนข้างสวยนะครับ เลขไมล์เพียง เก้าหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ฝากระโปรงเดิมๆเลย มารายละเอียดอื่นเป็นไงตามผมมา มาดูที่แม็กและยางนะครับ แม็กจะเป็นขอบ สิบเจ็ด นะครับ ยางกู๊ดเยียร์ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ฟังไม่ผิดนะครับ ปี สองพันยี่สิบสาม เปลี่ยนมาให้หมาดๆเลยนะครับ มาดูด้านหลังดีกว่าครับ นี่นะครับ ความโดดเด่นของเจ้า เอฟ บี คันนี้นะครับ ก็จะมีไฟท้ายที่สวยงามนะครับ นี่ตัว C นะครับ ไฟสีขาวสวยๆนะครับ หนึ่งจุดแปด ตัว E ตัว E นะครับ ตัวทีตัว E มาดูที่เก็บสัมภาระกันบ้างนะดูยางหน่อยขอบยาง นี่ยางใหม่ๆนะครับ ขอบเดิมเนียนยิบยิบครับผม มาดูฝากระโปรงกันสักนิดนึงนะครับ โอ้โห จิกไปยังนิ่มอยู่เลยนะครับ นี่ดูเดิมแน่นอนครับ รับประกันเลยคันนี้ ให้ดูตรงนี้เสริมนิดนึงนะครับตากล้อง นี่ดูความสวยนะครับ บอกเลยรถคันนี้ไม่มีชนหนักแน่นอน เราการันตีให้ มาเดี๋ยวผมพาไปดูภายในกันดีกว่าครับมาดูภายในนะครับ ก็จะเป็นเบาะหนังสีครีมเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ดูแน่นๆอยู่เลยนะครับ คอนโซลด้านหน้า สวยใสกิ๊กๆนะครับ อ่าแอร์ก็จะเป็นระบบ manual นะครับ เกียร์ออโต้เบรกจะเป็น manual อยู่ครับ ปกติ มาดูกันที่พวงมาลัยนะครับ ก็จะเป็น cruise control นะครับมัลติมีเดียฝั่งซ้ายนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูเบาะด้านหลังดีกว่าว่าจะกว้างขวางแค่ไหนนะครับไปขอบอกเลยใครที่ชอบความหรูหรานะครับ สีครีมหรือสีเบจภายในค่อนข้างสวยนะครับ ดูสะอาดดูสบายตานะครับ ดูเบาะด้านหลังนะมีที่วางแก้วให้นะครับ โอ้โห หนังตึงๆนะครับ มาเดี๋ยวผมพาสรุปราคากันดีกว่าครับ ว่าราคาคันนี้การผ่อนรายละเอียดอื่นๆเป็นยังไงมา สำหรับ Civic คันนี้นะครับ ยอดผ่อนอยู่เพียง หกพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ ไม่เกินนะครับ หกพันห้าร้อย บาทนะครับ ใครที่สนใจก็ติดต่อนกหวีดเข้ามาได้ คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ สอบถามรายละเอียดอะไรยินดีให้บริการนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ